สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง J GamingTV ด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire นะครับ ผมก็จะมารีวิว ไอวอลอันใหม่นะครับ ที่เป็นกิจกรรมทาง Free Fire เขาให้เล่นนะครับ ก็แป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตช้า นี่นะครับผมก็จะมารีวิวไอวอลนี้นะครับ ก็ ไอวอลนี้เป็นกิจกรรมเติมเพชรสะสมให้ได้ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ก็ผมเติมไปแล้วไอวอลมันเด้งไปเลยนะครับ กิจกรรมมันเลยหายนะครับ กิจกรรมที่อยู่ตรงนี้ครับหาย เดี๋ยวผมก็จะไปให้ดูทาง เพจของ เกมเขานะครับ เออ นี่นะครับ นี่นะครับ เติมเพชรครบ เก้าสิบเก้า บาทก็ได้ไปนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้จะหมดเอ้ยหมดวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ กิจกรรมจะหายไปวันที่ ยี่สิบห้า ตอน ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นะครับ เออ ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะครับ นี่นะครับ กิจกรรม ก็ ถ้าใครขี้เกียจเติมก็อย่าลืมนะว่าวันที่ ยี่สิบห้า มันจะหายไปแล้วนะครับ ก็เราก็ไปรีวิวกันต่อนะครับ เติมสดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้ เอา โทรศัพท์เป็นเออ แล้วก็มาให้ดูความสวยงามของมันต่อแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็สวยนะครับ ด้านหน้าสวย เทียบกับไอวอลนี้คนละเพราะว่าไอวอลนี้ดูดีกว่านะครับ แล้วก็ ไม่แบบ ไม่เสียดายนะเพราะว่าเติมไปเพชรก็อยู่กับเรา แล้วก็ได้ไอวอลมาอีกนะครับ เดี๋ยวเข้าโหมดฟรีสไตล์ไปดูในไอวอลนะครับไอวอล ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมดฟรีสไตล์ไปที่เรียบร้อยนะครับก็มาตั้งไอวอลดูความสวยงามครับ ก็ผมปรับภาพระดับต่ำนะครับ เลย ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ปรับไม่ได้ด้วย ช่างเถอะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ โอ้ยคน ขออนุญาตอัดตัวนะครับ ถ้าปรับภาพดีๆ โอ้ไอสัตว์เอ้ย ก็ขออภัยกับคำหยาบด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งดูตรงนี้เอานะครับ นะครับ สวยอยู่นะครับ ถ้าปรับภาพคุณเอ๊ะ ถ้าปรับคุณภาพของภาพเนี่ย อ่ะ สูงอ่ะ มันก็จะไม่ มันก็จะดีกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปหาเล่นอะไรกันเอานะครับ ก็ตัดคลิปตรงนี้ก่อนนะครับ นี้พวกผมก็มาอยู่ในโหมดสร้างห้องนะครับ นี่ความสวยวอ สวยอยู่นะครับ โอ้โห นี่ครับ สวย เน็ตปิง เน็ตปิง ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีคลิปในกะในโหมดสร้างห้องที่ test ice wall เมื่อกี้นะครับ ลองทดสอบนะครับ ก็ไม่ใช่ไฮไลท์อะไรนะครับ เพราะว่าไม่ได้ยิงหัว เดี๋ยวผม ตัวแม่งอ่ะตัวแม่งเลย อันนี้ก็เป็นจังหวะที่ผมใช้ไอวอลฆ่าเขาได้โดยการทำให้เขาแตกวงนะครับ แต่ผมก็โดนเขายิงนะครับ เดี๋ยวก็รอดูชื่อเขาตอนแตกวงกันนะ
I just took another hit, man. Took another. I'm about to lose my shit, man. About to lose my shit. Does she have a fucking wristband? Yeah, she needs that shit. Better get her out real quick, man. Get her out real quick. Are you the present or the future? Are you a drinker or a boozer? Are you a giver or a user? Are you a winner or a loser? And I said that I would never back down. And I said that I would never back down. And I said that I would never back down. I swore that I would never fucking back down.
คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ